แกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋อง เมนูง่ายๆนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายนี่วันนี้จะพามาทำแกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องนะคะ สองกระป๋องนะคะ ผักก็มีใบแมงลัก ผักชีต้นหอมนะคะ อันนี้ก็พริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงนะคะ ที่ต่ายตำเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข่าแล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ก็มีน้ำปลาร้า ผงชูรสน้ำปลานะคะ ไปทำกันเลยค่ะคั่วก่อนนะคะให้หอม ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ ก็เติมน้ำไปเลยนะคะ นี่แต่แกงใส่กระทะนะ น้ำก็กะเอาพอประมาณเนาะ แล้วก็รอให้เดือดนะคะใส่ลงไปเลย เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วเราก็ใส่ปลากระป๋องลงไป นี่ เราก็มาปรุงรสด้วยผงชูรส น้ำปลาร้าลงไปนะคะวุ้นเส้นก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไป วุ้นเส้นไม่เยอะนะคะ ใส่วุ้นเส้นน้อยนะ เพราะเดี๋ยวมันอืด <laughs> ผักเยอะๆ มืดๆหน่อยนะคะ ขออภัยนะคะ ไม่มีเวลามากมายเนาะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วหอมมาก เป็นเมนูง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ